ถ้าย้อนกลับไปเมื่อหลายร้อยปีก่อน ในภาคใต้ที่ยังไม่มีไฟฟ้า ไม่มีเวที ไม่มีโทรทัศน์ แต่มีเสียงหัวเราะดังขึ้นทุกคืนจากหลังฉากผ้าขาว ที่คนเรียกกันว่า หนังตะลุง นั่นคือเวทีเล็กๆ ที่เงากลายเป็นชีวิต และเสียงของคนกลายเป็นจิตวิญญาณของผู้คนในหมู่บ้าน และท่ามกลางเสียงหัวเราะเหล่านั้น มีชายคนหนึ่งที่เปลี่ยนหนังตะลุงให้กลายเป็นศิลปะแห่งความจริง เขาชื่อว่า ไอ้เท่ง ไอ้เท่งเป็นชาวบ้านคูขุด จังหวัดสงขลา คนธรรมดา แต่มีฝีมือแกะหนังวัวบางจนละเอียด เขาชอบแซว ชอบเล่าเรื่อง ชอบทำให้คนหัวเราะ เสียงของเขาไม่เหมือนใคร มีทั้งความขี้เล่นและความจริงที่ซ่อนอยู่ในคำพูด วันหนึ่ง ครูหนังในหมู่บ้านล้มป่วย งานวัดที่กำลังจะเริ่มก็แทบล่ม ไอ้เท่งอาสาขึ้นเวทีแทน ทั้งที่ไม่เคยเล่นเต็มชุดมาก่อน เขาจุดไฟตะเกียง ฉายเงาหนังขึ้นบนผ้าขาว และเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่า เงาไม่พูดหรอก ถ้าคนไม่ให้เสียง คำนั้นทำให้คนทั้งวัดหัวเราะลั่น เสียงหัวเราะที่มีทั้งความสนุกและน้ำตาซ่อนอยู่ ตั้งแต่นั้นมา ไอ้เท่งกลายเป็นตำนานของหนังตะลุง เขาไม่ใช่แค่คนพากย์แต่เป็นคนที่ใช้เงาเล่าเรื่องของชีวิตจริงในบ้านเมือง เสียดสีเจ้าเมือง วิจารณ์คนมีอำนาจ แต่พูดด้วยคำขำๆที่ไม่มีใครโกรธ เพราะทุกคนรู้ว่า เบื้องหลังเสียงหัวเราะนั้น คือความจริงที่คนกล้าไม่พูด เขาเอาความทุกข์ของชาวบ้านมาเปลี่ยนเป็นมุก เอาความจนมาเปลี่ยนเป็นความภูมิใจ และทำให้หนังตะลุงไม่ใช่แค่การแสดง แต่เป็นกระจกสะท้อนชีวิตของคนใต้ คนใต้เรียกเขาด้วยความเคารพว่า ลุงเท่ง ไม่ใช่เพราะอายุ แต่เพราะเขาเป็นลุงของหัวใจ เป็นคนที่ทำให้คนหัวเราะในวันที่ไม่มีอะไรจะหัวเราะได้ เป็นคนที่กล้าพูดแทนทุกคนในยุคที่เสียงของคนตัวเล็กไม่มีใครฟัง ทุกวันนี้แม้ไอ้เท่งจะจากไปแล้ว แต่ในทุกคณะหนังตะลุง ไม่ว่าจะอยู่พัทลุง สงขลา หรือทั่วภาคได้ จะต้องมีตัวเท่งอยู่ในฉากเสมอ เพราะนั่นไม่ใช่แค่ตัวตลก แต่คือจิตวิญญาณของคนใต้ที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อความทุกข์ และไม่เคยยอมให้ความเงียบ กลืนเสียงหัวเราะของชีวิต ตำนานของไอ้เท่งจึงไม่ใช่แค่เรื่องของหนังตะลุง แต่คือเรื่องของมนุษย์คนหนึ่ง ที่ใช้เสียงหัวเราะต่อสู้กับความไม่ยุติธรรม และใช้ศิลปะเล็กๆ ปลุกให้เงามีชีวิตจนถึงทุกวันนี้